สายก้มสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โซนผักผลไม้นะฮะ ของมินิบิ๊กซีนะครับ วันนี้เนี่ยจะพามาดูวิธีการจัดการของสดกันนะครับ ของสดในที่นี้นะครับ ก็จะเป็นพวกผักนะครับ ผลไม้ แล้วก็พวกเนื้อนะฮะแล้วก็ ไก่นะครับ หลายๆตัวที่เป็นของสดนะครับ ก็คือวิธีการง่าย ๆนะครับ มีอยู่ว่าสมมุติว่าของที่เข้ามาแรกๆเนี่ยที่ยังสดอยู่เขาก็จะขายราคาปกตินะฮะ อย่างตัวนี้นะครับ39 บาทใช่ไหมแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะลดราคาลงนะครับ ถ้าความสดลดลงเนี่ยนะครับก็จะมีการลดราคาลงนะฮะทำให้เนี่ยของมันถูกลง นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ไม่ต้อง คือของทุกชิ้นเนี่ยมันสามารถที่จะขายได้หมดนะครับ โดยที่ไม่ต้องทิ้งของเสียไว้นะ นี่เป็นผักนะครับ ถ้าแรกๆเนี่ยก็คือจะเป็นราคาปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเวลาผ่านไปนะครับ เช่น 3 วัน 7 วัน นะครับ ก็จะลดราคาลงนะครับเหลือ 20 บาท นะ เช่นแอปเปิลตัวนี้นะครับ จาก 49 ลดเหลือ 25 นะฮะ แล้วก็อย่างพวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ขึ้นช่ายนะครับ จาก 15 เป็น 8 นะ แล้วก็พวกของสดนะครับ อย่างเช่นไก่เนี่ยนะครับ จาก 49 บาทนะฮะเป็น 25 บาท นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการจัดการนะครับเขาก็จะลดราคาลงนะครับ ก่อนที่มันจะหมดอายุ นะครับทำให้ของหลายชิ้นเนี่ย มันขายได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องทิ้งนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการของสดนะครับ ที่ บิ๊กซีเขาใช้กันนะครับ